ทุกคนคือเราจะบอกว่านูเซลาช่วยผิวเราได้เยอะมากๆเลยนะคะช่วงนี้คือเราทางานหนักมากแต่ว่าให้ดูผิวเนีย่ยอันนี้คือมีพี่ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะเนีย่ยคือเขาจะไปช่วยเติมความชุ่มชื้นให้ผิวแต่ว่าเนี่ยผิวก็จะดูใสอิ่มน้ําแบบนี้นะคะทุกคน <c oughs> อมองข้ามผมไปแต่ผิวคือแบบดีมาก คือสุขภาพดีอะ่ะผิวแบบสุขภาพดีอะทุกคน นี่นะคะที่เรากินประจำก็จะเป็นตัวนูเซล่าตัวนี้นะคะคือเขาจะมีเซราไวโคเอนไซคิวเทนแล้วก็เซเว่นมิกซ์เบอร์รี่นะคะตัวเซราไวเนี่ยเขาจะไปเติมน้ำให้ผิวุกคนที่เห็นแบบว่าผิวสุขภาพดีชุ่มชื้นนะคะเขามาจากตัวเซราไวนะซึ่งมาจากจมูกข้าวี่ปุ่นเลยนะคะทุกคนซึ่งเขามีสารสก,กัด12ชนิดนะคะที่อัดแน่นใน1เม็ดเลยนะทุกคนคือแบบดีมากช่วยเรื่องผิวได้เยอะมากๆแล้วคือรีวิวเยอะมากๆเลยนะคะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยและคือแพลนก็จะทานคู่กับติวว จากเชอรราเชอร์รี่นะคะ, cher Cherry, ะ,คะทุกคนตัวนี้ก็ช่วยให้การดูดซึมเนี่ยดีขึ้นนะคะแล้วก็ร่างกายสุขภาพแข็งแรงด้วยนะทุกคนก็จะทานคู่กันนะนี่ทานคู่กันแบบนี้เลยนูซล่าแล้วก็ตัวนูซล่าซีนะคะตอนนี้เขามีโปรอยู่เยอะมากๆก็ถามแอดมินได้เลยนะ